สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะมนุษย์มดนะคะจะพาทุกคนมารีวิวขนมที่เขากำลังฮิตกันตอนนี้เนี่ย เห็นบอกว่าอยู่ดีๆ ใน TikTok ก็มีคลิปของเป็นเหมือนร้านขายขนมย้อนยุคของประเทศจีนนะคะ แล้วเขาก็จะแบบเห็นว่าเดินมาแล้วก็จะมาแกะซองแล้วก็จะมากินไอ้ขนมแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยล่าเถียวใช่ไหมล่าเถียว
ล่าเถียว
อันนี้แต่เมื่อกี้แอบแกะดม <sighs> กลิ่นไม่ค่อยโอเคนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวกันค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน ตอนแรกแอบจินตนาการว่ามันต้องคล้ายๆแบบรสชาติเบนโตะแน่เลย แต่ว่ามันไม่ใช่ กลิ่นก็ไม่ใช่นะ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นหม่าล่านะคะ อืม ข้างในเนี่ยก็จะมีงา เห็นไหม มีเศษงางา แล้วก็เป็นพริกพริก ใครที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ก็น่าจะไม่ชอบ
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> นี่นะคะ มันเป็น เขาบอกว่ามันทำมาจากฟองเต้าหู้ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มดให้ดู นี่ นี่คือน้ำมัน มันอมน้ำมันมากเลยอ่ะเด็กๆ อืม มัน มันมีน้ำมันอยู่ในนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ อืม ไม่มีกระดาษด้วย อืม มัน แล้วก็มีแต่กลิ่นแบบหม่าล่าค่ะ ใครชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิม เหนียวเหนียวหนึบหนึบ เหมือนปลา ปลาเส้น ที่หนาหนา แล้วก็เป็นรสชาติ <coughs> รสชาติหม่าล่าค่ะ อืม อย่างนั้นเลย มันมันเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม เป็นรสชาติหม่าล่าค่ะ สำหรับมนุษย์มดว่าเบนโตะอร่อยกว่านะ เบนโตะแบบมันเป็นรสชาติแบบนัวๆ อันนี้มันก็นัวแต่มันคงจะเป็นแบบที่คนจีนเขาชอบชอบกินกันอะนะ รสหม่าล่าอะ เดี๋ยวจะกินให้ดูอีกคำหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวจะคืนละ มนุษย์มดไปเอามาจากหลานนะคะ ขอขอยืมหลานมารีวิว นี่ อืม อืม แล้วก็เป็นน้ำมันอย่างเดียวเลยอะ ถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่ถามว่าชอบไหม ไม่ชอบ ถามว่าอร่อยไหม สำหรับบางคนอร่อย แต่สำหรับพี่เอง <laughs>